อันนี้เราเดินมาทางน้ำตกเจ็ดสีนะครับ แต่ว่าเราได้มาผิดทางนะ เราได้มาผิดทางทีนี้เนี่ย เราได้พบกับชาวบ้าน ชาวบ้านได้กล่าวว่าให้เดินมาทางนี้นะ ผมก็ว่ามันไม่รู้มันถูกไหมก็เลยลองถ่ายไว้ดู นี่คงเป็นอันซีนจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ร่องรอยที่ มนุษย์จะเดินผ่านไปได้เลยทีเดียว
ก็เป็นแหลมๆแปลกๆ
หินมันแปลกประหลาดมากนะครับ น่าจะเป็นธรรมชาติล้วนๆฮะ ธรรมชาติรังสรรค์นะ เป็นหินเหมือนเป็นหินก้อนเดียวกันเลยนะครับ เป็นเรียบไปหมดเลยนะ แล้วน้ำตกมันอยู่ไหนวะ ฮะ ช่วยบอกกูทีสิ ชาวบ้านบอกว่าให้เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ จะไปถึงน้ำตกนะ
ถ้าไม่ได้เราคงต้องปีนคืนกลับมา
เราต้องไปให้สุดทางนะครับ เพราะว่า
เรามาแล้ว
คติของเราก็คือไปให้สุดนะครับ อย่าหยุดที่คำว่าท้อ ให้หยุดที่คำว่าผิดทาง <laughs> แล้วไปเดินกลับ
เพราะเราจะเดินกลับมา
โอ้ นี่มันสวยจริงๆนะ มันก็แปลกดีอ่ะ ผมคิดว่าคงไม่มีใครมีโอกาสได้มาเดินอย่างนี้แน่ๆ
เพราะมันหลงป่า
เพราะมันไม่มีใครเลย
ไอ้นี่คือหลงป่าครับแต่เรามีพอยครับมันจะมีธงเหลืองๆอยู่ตรงนั้นเราจะเดินกลับมาที่ธง
เรามี checkpoint อยู่ตรงนู้นนะ
จุด save เราครับเดี๋ยวเราจะ
ถ้า
warp เลย
ใครพบเจอวิดีโอเทปชิ้นนี้โดยได้ไม่เห็นพวกเราเนี่ย <laughs> ก็
ฝากบอกพ่อแม่
ช่วยบอกลูกหลานด้วยว่าอย่ามาเดินทางนี้นะ ไอ้ห่า มันใช่ไหมเนี่ย
อย่าเลี้ยวผิดครับป้ายก็มีบอกเขียน
ป้ายก็บอกอยู่แล้วมึงมาทำไมเนี่ย
นี่มันเป็นทางเหมือนทางมีคนโดน
มันเหมือนมันจะเดินไปได้นะครับ
เพราะว่าป่ามันถูกแผ้วถาง
มันเหรอ
ให้เป็นช่อง
มึงคิดอย่างนั้นเหรอ มึงคิดอย่างนั้นก็ได้นะ
เดี๋ยวเราจะปีนกลับมาได้ปีนยากๆนะไอ้ตรงนี้ชันจัง
มันจะอยู่จุดที่มึงจะกลับไม่ได้แล้วนะ ถ้ามึงลงอะไรนี้ไปเนี่ย
ชัวร์เพราะเราจะลงไป เหมือนตอนกูลง
ไหนอะเสียงน้ำตกมึงอะ นี่เราจะต้องใช้ประสบการณ์ของการอ่านการ์ตูนเรื่องต้องรอดของเราทั้งหมดมานะ เราจะใช้
แล้วคนนั้นจะไม่รอด
หู ที่แสนวิเศษของเรานะในการฟังเสียงน้ำตก ซึ่งไม่ได้ยินนะ
นี่ขนาดป่าเงียบๆเราจะไม่ได้ยินเสียงน้ำตก คือเราจะถึงน้ำตกเรา
เดี๋ยวว่าแต่น้ำตกเลยครับ คนล่ะครับ
จะโดนสัตว์ป่าคาบไปแดกถึงน้ำตกก่อนครับ
คืออะไรเนี่ย ที่รกร้างว่างเปล่าแห่งนี้คืออะไร เราจะ
เราสุดได้แค่
นำ เราไปสู่สิ่งใด
ป่าเท่านั้น เราสุดได้แค่ป่าตรงนั้นครับเดี๋ยวเราจะเดินย้อนแล้วถ้าไม่ได้เราจะไม่ฝืน ขี้เกียจไปเที่ยวป่า
ทำไมเราต้องเดินมาไกลขนาดนี้ ชาวบ้านคนนั้นคือใคร NPC คนนั้นได้กล่าวไว้ว่าให้เดินต่อไป นี่เราก็พยายามทำตามเขาอยู่นะ
มันเป็นเหมือนจุดที่ลงยากแล้วเราจะไม่ไป
หรือเปล่า
นี่มันปลายต้นไม้ ต้นอะไรสวยจัง
เดี๋ยว ทางนี้หรือเปล่า
ไม่น่าใช่ ทางนี้มันลงไปไหนวะ
ก็มันลงได้นะ ไอ้ทางเนี้ยลงไม่ได้แน่ๆ
เดี๋ยวดูทางนี้แป๊บนึง ตอนนี้ทางเดินเดี๋ยวเราจะเดินกลับนั้น เขาคงไม่เหมาะกับทางนี้อ่ะเขาอาจจะรู้ทางแต่ว่าเรามันเป็นคนไม่รู้ทางนี่แม่งลงไม่ได้แล้วดูความสูงซะก่อนยอดไผ่มันอยู่ตรงนั้น
อ้าว แล้วกูทำไปทั้งหมดนี้เพื่ออะไรวะเนี่ย โอเคครับคือ
เรากลับแล้ว
เปล่าประโยชน์ฮะเรามาดูเส้นทางที่ไม่ควรเดินมานะ
<laughs> เราจะกลับ แล้วเราก็จะกลับ
ทุกคนจนเอาสิ่งนี้เป็นบทเรียนนะครับ หลังจากเดินผ่านมาหลงทางกันมานะฮะในที่สุดเราก็กลับมาสู่เส้นทาง นี่คือชั้นที่1ครับทานเกล็ดแก้ว น้ำตกเจ็ดสี ที่เขาว่ามีถึง7ชั้นนะ โอ้ ความแปลกประหลาดของที่นี่ก็คือพื้นหินที่เป็นเหมือนเป็นพื้นเป็นชิ้นเดียวกันนะ แล้วก็ อันนี้นี่มันเป็นสไลเดอร์เลยวะ แต่วันนี้มันน้ำมันค่อนข้างแห้งเลยทีเดียวนะ เรามาในหน้าแล้งก็จะได้แค่นี้แหละนะ นี่เลยน้ำตกกูอ่ะฮะไหลกระเยี่ยวแมวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เป็นน้ำตกกันนะ เดี๋ยวอาร์มเขาจะโชว์ศักยภาพ
ไม่ได้ครับลากเราจะสไลด์ลงนู่นเลย
อะไร
ลื่นมาก
โอ้แต่หินมันสวยจริงๆนะ แปลกประหลาดมาก
ต้องบอกว่า ชั้นแรกน้ำมันลงเหลือแค่นี้แสดงว่าตาน้ำข้างบนนี่ไม่
ยังได้อยู่นะ
น้ำข้างบนได้ถ้ามา7ชั้นแล้วยังได้ขนาดนี้
จริงๆต้องไหลไปนู่นเลยนะ แต่นี่แห้งจริง ตรงนั้นหินนี่ค่อนข้างเยอะเลย สวยดี โอเค
โอเคเราเดินต่อ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2กันนะ แต่ตรงนี้
ล้างเท้าหน่อยเย็น
นี่คือชั้นที่2 นะครับ
ไป
ตาดเกล็ดมณี สภาพน้ำยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เหมือนเดิมนะ
งั้นถ้าน้ำเยอะมันน่าจะสวยมากแล้วน่าจะเล่นได้ด้วยมันตื้น
ลานเป็นลานที่กว้างมากเลยฮะ
เล่นได้นะเนี่ยถ้าน้ำเยอะเนี่ย <laughs> ตื้น
ใช้ได้ใช้ได้ เป็นตรงนี้จะเรียบๆเลย น่าเล่นน้ำ
ต้องใช้จินตนาการมากกว่าความรู้ตอนนี้ สำคัญกว่าเยอะ
เราต้องจินตนาการไปก่อนว่ามันมีน้ำนะ
มันจะดูดีมากเลยนะ เล่นได้เล่นได้
ใช้ได้ใช้ได้โอเคไปต่อครับ
มันเป็นลานกว้างเลย
มันต้องมีชั้น3ชั้น4ชั้น5ขึ้นไปนะ
หัว
ว่ากันไป ชั้นที่3ครับ วังสองนาง
ถ่ายสภาพโดยรวม
ถ้าจะเรียกว่า
ถ้าน้ำมันไหลน้ำมันจะไม่ขัง
ถ้าเราเรียกว่าเจ็ดสีแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยสีดำ
ดำ
มีฟองด้วย
ไม่
น่ากลัวมาก
ถ้าน้ำมันไหลไปตามธรรมชาติอ่ะมันไม่ขังมันจะไม่น่าเกลียดอย่างนี้ไง
แล้วว่าถ้าทางที่เดินมานี่จะเป็นป่าที่สุดนะฮะ ในชั้นที่3นี่ขึ้นไปกว่านี้
เราควร
น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
บุกป่าฝ่าดงครับ
2 ชั้นแรกนี่ระดับ easy นะฮะ อันนี้จะเริ่มเข้าสู่ระดับเดินป่าแล้ว
ระดับ Man vs Wild
ในชั้น 3 ถึงชั้น4เนี่ยครับ
อ่ะไป
ไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่า เราต้องเดินฝ่าน้ำตกไป โดยใช้เชือกกั้น นะฮะ โชคดีที่เป็นหน้าน้ำแล้งนะ ไม่มีน้ำเลย เราก็จะ ผ่าน้ำตกไป นะ ลื่นมากฮะ ลื่นมากระดับ
ใส่เชือก
นี่เราก็ไต่เชือกไป ไต่เชือกไปนี่น้ำตกนะฮะ เราเดินอยู่กลางน้ำตกเพื่อจะขึ้นไปที่อีกชั้นหนึ่งมันได้อยู่ทั้งนั้นนะฮะเราไม่ได้ฝืนนะเป็นทางจริงๆนะ
ตะคริวได้กลับมาแดกขาผมอีกแล้วครับ อาจจะต้องมีพักบ้าง
ไอ้เหี้ยลื่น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 
อุ้ยลื่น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 
ไอ้รองเท้าอย่างเงี้ยไม่ต้องเอามาเลยนะฮะรองเท้าอย่างเงี้ยไม่มีไม่ผ่านเลยไม่ผ่านเลยลื่นมาก
เดินป่าต้องอย่าเสลอนะครับ
อย่าเสลอมาเดินใช่นะครับไอ้รองเท้าอย่างผมเนี่ยนะ
นี่มันรองเท้าขายของ
ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ ท่านนี้จัดว่าปราบเซียนครับถ้ามีน้ำมากกว่านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับสไลด์ลงไปเลยฮะ
อยู่ นี้
โอเค ค่อนข้างยากอะ โอเคครับไปเราจะไปต่อกันชั้นที่4นะครับเริ่มดูมีความเป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะ เราจะเห็นแต่ตรงนู้นนี่มีคนไป เล่นน้ำตกกันนะ
รองเท้าเราเสลอมาก
นี่ถ้ามี
เราจะ
น้ำมากกว่านี้เนี่ยตรงนี้จะจัดว่าสวยงาม
ไปฟักนู้น
สูงสุดจริงๆครับ จุดนี้เนี่ย
ลื่นมาก ไม่ควรทำอย่างนี้เลย
โอ้โห
ลื่นมาก
ไปอย่างนี้จริงๆเหรอวะกูว่ากูไปทางนี้ดีกว่าไหม
ไม่รู้
กูเดินบนหินดีกว่า
ได้
นี่
ตรงนั้นต้องลงน้ำ
กูไปทางนี้เลย
เหยียบก้อนนู้นแล้วไป
แล้วกูจะใช้ท่าฟิกแฟกแบบไอ้นั่น
ไอ้เหี้ยล้มมานี่ลงน้ำนะครับ
แบบ
ลงก้อนหินก้อนต่ำไป
เออว่ะไอ้นี่ก็มีแม่ง เออ
อย่ามาเปรี้ยวทำท่ายาก
นี่นี่ นี่นะแล้วเราจับไม้เส้นนี้นะฮะ
เหยียบบนนี้ไม่ได้ลื่นมาก ซึ่งไม่ช่วย
อันนี้แม่งก็จะไปทางนั้นนะฮะไอ้ผมก็จะไปทางนี้นะครับลองดูนะใครจะถึงก่อนกันเออเฮือ
โอเค
โอเคครับ
ไม่ลื่น
มันก็ได้เหมือนกันแหละฮะ แล้วแต่เราเลือกนะครับเส้นทางระหว่างไต่หินกับลุยน้ำ
ตรงนี้สวยมาก ถ้าน้ำเยอะจะสวยมากตรงนี้มันที่พักอะไรสักอย่าง
เออนะ เฮ้ยแต่ผมว่ามันเด็ดนะตรงนี้
เราแค่ผิดหน้าเฉย
ผมว่ามันเจ๋งอ่ะ
จริงๆถ้าแบบ น้ำหลากเยอะๆอ่ะ300 กว่าโลพากันมาเที่ยวก็ได้พาแฟนมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
มันความสูงมันใช้ได้ด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ชั้นที่4ที่เรียกว่าน้ำตกเจ็ดสีคือตรงนี้เลยนะ สูงกว่านี้คงจะเป็นจุดที่ยากละเขาบอกข้างบน จะมีพระด้วยนะ แต่เราขึ้นไปไหวไหมเนี่ย
เราจะมาเมื่อมาเที่ยวพอละ <laughs> เราจะไม่ขึ้นไปตอนนี้
ฮะ จริงเหรอ
ใช่เราจะไว้
เราจะถึงอยู่แล้วนะ
ขึ้นยังไง
กูว่าชั้นบนเนี่ยใช่ละ
ขึ้นไง
นี่ไง
ไปเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะขึ้นไปได้ไหมถ้าขึ้นไม่ได้กูกลับมาเล่นน้ำตรงนี้แหละ
ถ้าปกติเขาเที่ยวในรายการอ่ะมันเที่ยวแค่นี้
เฮ้ยมันขึ้นไปถึงพระเลย
อ๋อถึงพระเหรอ โอเคกลับไป
นี่คือทางขึ้นเหรอเนี่ย
ไป
โอ้โห โอ้ my god เอ๊ะมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันเป็นบันได
โอ้โห เฮ้ย แม่ง นี่มันไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
มันอ้อมก้อนหินก้อนนี้เพื่อขึ้นไปข้างบน
เฮ้อ ไอ้น้ำตกที่เราเห็นสูงๆเมื่อกี้เนี่ยเรากำลังจะพยายามข้ามมันไป เพื่อจะไปสู่ชั้น5 โอ้โหนี่มัน
ผมจะคิวแดกกันพูด เราจะไม่ไปเกินชั้นอีกชั้นหนึ่งแล้วนะเพราะจะ5 โมงเย็นแล้ว กลับ
ซาดิสมากครับเส้นทางต้องยอมครับ นี่คือ ที่สุดแล้วจริงๆโอ้งั้นเดี๋ยว
ต้องปีน นี่เราขึ้น
ปิดกล้องก่อนแล้วกันมาจากชั้น 4ครับแต่ว่าเราเหมือนจะหลงป่าขึ้นมาเพราะว่ามันไม่มีทางบอกเราเลยว่าที่นี่มันคือชั้นอะไร
เหมือนเขาเที่ยวกันแค่ชั้น 4
ดูความอลังแล้วก็น่าสวยเหมือนกันนะแต่ทำไมเขาถึงไม่มีใครขึ้นมาล่ะ
มันคงเล่นน้ำกันที่ชั้น 4มากกว่า ที่เหลือก็แบบปีนขึ้นไปให้สุดเฉยๆ
นี่คือเราพักแล้วใช่ไหมเนี่ย เราจะไปต่อกันไหม
ไม่เดี๋ยวเราจะกลับมัน5 โมงเย็น เรารักษากติกา
ผมคิดว่า ไม่ชั้น 7ก็ใกล้เคียงนะฮะตรงนี้
เพราะว่าอีกนิดนึงก็ถึงยอด
เพราะว่านี่มันไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้วนะ
สูงประมาณตึก3ชั้นก็ถึงยอด
ก็คือจริงๆแล้วหยุดที่ชั้น 4ที่ชื่อว่าน้ำตกเจ็ดสีก็คือพอแล้ว
ถ้าน้ำหลากมันเล่นตรงนี้แหละ
แล้วเราจะขึ้นมาอีกเนี่ยมันใช้กำลังมากเกินไป
ทางก็ยาก
ทางมันยากเกินไปนะผมโหนต้นไม้ขึ้นมาเลยอ่ะคือมันคงไม่ใช่ทางที่ถูกหรอก
ไม่ถ่ายให้ดูไม่ได้เลยตอนโหนเถาวัลย์ขึ้นมา
คือค่อนข้างหนักทีเดียวต้องโหนเถาวัลย์ขึ้นมา มันไม่ได้หรอกโอเคงั้นเราจะกลับกันละ ครับผมโอเคครับ